มาขับรถแอลแถวใจกลางเมืองหลวงเจ้า มาถึงหน้าวัดแดงแล้วเนาะ มาถึงหน้าวัดแดงแล้วเจ้า มาขับรถแอลแหกกำตัวเนาะ มาสมแสงไฟเจ้า ตะวันกำลังจะตกเนาะ กำเดียวจะเข้าไปกับรถในหน้าก่อนนะเจ้า โอ้วันนี้คนเยอะเนาะ โอ้โอเตล่าวันนั้นนี่อาลูอะ นี่เงี้ยนี่ไปน่ะ คนเยอะเยอะเจ้า วัดแดงเนาะ เห็นคนเดินเข้าไปเต็มแล้วเนาะ เอ้ยมันมีงานมาอย่างนี้ หมูเรื่องหมูราวเลย วัดนี่จะปิดหนึ่งทุ่มเจ้า พอหนึ่งทุ่มแล้วก็ปิดแล้วเนาะ กำเดี๋ยวจะเข้าไปกับรถก่อนนะเจ้า ใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโต อยู่ที่หน้าวัดแดงค่ะ เนี่ยแหละวัดนี่แหละเจ้า โอเตล่าวันนั้นนี่นำโอนำไมวะ
八坂神社。
เออ ยาสกะจิงจะกะ จื่อวัดแต่พระดาของห้าว่าวัดแดงเนาะ เรียกว่าวัดแดงแต่ภาษาญี่ปุ่นยาสกะจิงจะ โอ้วันนี้คนเยอะแต่ละเจ้า คนเป็นแม่แอลกันเนาะ ไหนมันกว้างกว้างนั่นน่ะจะว่าน้อยๆนะนี่นะ ไหนมันงามขนาดเลยนะเจ้า ตีป้าดาวไปถ่ายปีใหม่คนละตีเจ้าอันนี้แหมตีหนึ่งเจ้าคนละตีเนาะ ไปกับรถก็เจ้า กับรถออกมาแล้วเจ้า จะบนไหน มาชมแสงไฟดีกว่านะเจ้า ชมเพลินๆนะ มันมีแต่คลิปกับข้าวเบื่อเหมือนกัน มีคลิปอย่างก็ชมไปตะเจ้า มันเป็นคลิปใหม่ทั้งนั้นน่ะคลิปป้าดาวนี่ ถึงจะถ่ายติเก่าแต่มันก็เป็นคลิปใหม่เจ้า ป้าดาวยังสอบมาถ่ายนี่เลยเนี่ย ตีไฟงามๆมันก็จะมีสีเนี่ยเจ้าเจกลางเมืองหลวงนี่แหละ ถ้าเลยไปเห็นสักน้อยมันก็ไปใจแล้วนะเจ้า ใจกลางเมืองหลวงมันอยู่ที่หน้าวัดแดงบ้านเจ้า มันก็เป็นคล้ายๆตำบลเป็นเขตเป็นจังหวัดจังบ้านเฮาอะเนาะ ตำบลนั่นตำบลนี่เอียกะ ถ้าเปรียบง่ายๆเนาะ
この先、
โอ้วันนี้คนเยอะเจ้า
一般道その他待ち伏せエリアに注意してください。
โอ้คนเยอะ มากมาก ชมเพลินๆเจ้า นี่แหละเจ้า จังหวัดเกียวโตเมืองหลวงเก่าเนาะ จังหวัดเกียวโตค่ะเป็นเมืองหลวงเก่าค่ะ จังหวัดโตเกียวคือเมืองหลวงใหม่ค่ะ ป้าดาวอยู่จังหวัดเกียวโตค่ะ ดูคนเจ้าข้างทางเนาะ เปิดจะแปลงข้างทางกว้างกว้างเจ้าเปิดเอาไว้ให้คนเดินเนาะ เปิดจะตั้งเสาเล็กสุดทางเลยเจ้า รถจักรยานมอเตอร์ไซค์ จักรยานส่วนมากจะฮื้อไป วิ่งแถวที่ทางเดินเนาะแต่วันไหน รถเยอะ คนเยอะ ก็ขี่บ่ได้ มอเตอร์ไซค์ส่วนมากบ่ค่อยมีเจ้าเมืองนอกเนาะ จะมีก็มีส่วนน้อย สังเกตก็เจ้า จังหวัดญี่ปุ่นนี่นะประเทศญี่ปุ่นนี่นะ รถปิกอัพจะบ่มีนะ ประเทศญี่ปุ่นรถปิกอัพนี่เปิดจะไปไว้ลากเข้า ลากเข้าลากของในสวนเปิ้นเจ้า ประชาชนเปิ่นบ่นิยมขับรถปิกอัพเจ้า มันอันตราย ประเทศเปิ่นเป็นประเทศพัฒนาเรียบร้อยแล้วเนาะ รถปิกอัพเปิ่นฮื้อขับเจ้า ถ้ามีก็คือรถปิกอัพน้อยก็จะเอาไปลากเข้าลากของลากผักลากไม้ในสวนแค่นั้นแหละ จะเอามาขับใน เอาประชาชนมาขับแบบนี้มามีเจ้าเมืองนอก โอ้คนเยอะเจ้าวันนี้เจ้า สมต่อทาวเวอร์เลยเจ้าลวดเลยวันนี้เจ้า ต่อทาวเวอร์เลยเนาะ เจ้าเลี้ยวนี่เลยไปทาวเวอร์เลยเจ้า ไปเกียวโตทาวเวอร์เลยเนาะ ไปแอลหอคอยดีกว่าเจ้า แล้วเกียวโตทาวเวอร์อยู่หน้ามันเจ้าหอคอยเนาะ เกียวโตทาวเวอร์หรือว่าหอคอยค่ะ เกียวโตทาวเวอร์
この先、一般道その他路地エリアに注意してください。
หรือว่าหอคอย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต ข้างล่างจะเป็นโรงแรม ร้านค้า และห้องน้ำสาธารณะค่ะ ป้าดาวอยู่ในรถไทยเอาเนาะ เดินไหวหรอกเจ้ามันจะว่าใกล้ๆเนาะ ขับรถเอามาข้างหลังนะเจ้า กระจกรถมัวป้าป้าเอารถเข้าไปในป่าเนาะ กำเดียวป้าดาวจะขอจบคลิปหน้านะเจ้า ถ้าเลยทาวเวอร์ไปนิดหนึ่งเนาะ นี่แหละเจ้าเกียวโตทาวเวอร์เนาะ เกียวโตทาวเวอร์หรือว่าหอคอยค่ะ สวยงามเจ้า ชมเพลินๆเนาะ เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปหน้านี่นะเจ้า ขับรถไปแหมสักสามนาทีก็ถึงบ้านป้าดาวแล้วเนาะ ตัดคลิปตรงนี้ดีกว่าเจ้า ไปบ้านป้าดาวบ่อยแล้วเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า เดี๋ยววันหลังป้าดาวมาถ่ายให้ชมแหมใหม่เนาะ ขับรถไปแหมน้อยก็ถึงบ้านป้าดาวละ มันก็แบบมีอย่างเจ้ามีก็แสงไฟรถเนาะ ขับรถต่อไปนั่นนะ ป้าดาวขอเขาจบคลิปกันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ